สวัสดีครับผมและเบียร์นะผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ V Part ที่หก หก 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 โอเคเราจะมาเล่นต่อจากคราวที่แล้วนะฮะ เอาเจมส์
Right on. It's the big man. What's up, Papa? Oh, yeah, he's gone.
โอเค ไป ลุย ภารกิจขึ้นมาเพียบ ไหนมาดูสิ เออผมได้ทำการเอา mod สารพัด mod ของผมออกไปแล้วนะฮะ เพื่อที่จะได้ เอ่อ เอ่อ เล่นออนไลน์ได้ อ่า เราต้องไป high setup ไป high setup หนึ่งก่อนแล้วกัน ตรงนี้ เราจะไปด้วยการขับรถธรรมดา ไม่เอา ไม่ขับมินิ รถเราไปไหน โอเค อย่างน้อยกูก็มีปืน <laughs> คันนี้แล้วกัน สภาพรถที่เอารถ สภาพรถที่เอามอดออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ จาก part ที่แล้ว ไป ขับไปเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ อุ้ย อย่างน้อยมันยังเป็น Turismo นะฮะ รถที่ผมชอบ ไป ซิ่งไปเลย ผมยังมี จี ที เอ ออนไลน์ live stream นะฮะ ที่ Twitch เท่านั้น ใครที่อยากดูผมเล่นแบบสดๆ ก็ไปกดติดตามมาได้นะครับ ที่ Twitch อ่า ใครอยากสนับสนุนก็ donate หรือว่า Subscribe ก็ได้นะฮะ ที่ Twitch เอาเลยเต็มที่ เล่นแบบสดๆ อาจจะมีกระตุกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าคอมผมยังรับไม่ไหวนะ เดี๋ยวขอเก็บตังค์อัปเกรดคอมก่อน แล้วจะลื่นไม่มีสะดุด แล้วก็รออีกสัก สองสาม เดือนเดี๋ยว Twitch จะมาเปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยนะฮะ ก็จะดูคลิปกันแบบไม่กระตุกแล้ว สดๆ ดูสดๆ แบบไม่กระตุก เอ่อ ขโมย แล้วก็เอาไปส่ง บัคสตาร์แวน เราต้องขโมยรถอะไรนะ รถกำจัดปลวกอะ บัค บัคสตาร์แวน โอเค ไป ไหนว่า ไปอีก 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 มา stealth หน่อย ปืนไม่มีเก็บเสียง ไม่เป็นไร ไปมือเปล่าก็ได้ ย่องย่องย่อง ฮึบ มีตรงนั้นหนึ่งตัว ย่องไปตบมันเลยแล้วกัน มันก็เช็คของอยู่นะครับว่ามีอะไรขาดอะไรเกินหรือเปล่า ทุบแม่งเลย เออ เราต้องเอาคันใดคันหนึ่งใช่ไหม โอเค เพื่อเป็นการสเตล ผมขอเดินไปตบกระโหลกอีกสองคนนั้นก่อน ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง เดี๋ยวมันได้ยิน ไม่ได้ว่ะ ตรงนั้นแม่งมีคนมองอยู่ ชิบหายละ ปืนเก็บเสียงกูก็ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย มีมี suppressor นี่นี่นี่เก็บเสียงเว้ย รอก่อนเถอะมึง ยังไม่ได้แต่งปืนสักกระบอกเลยนะฮะ โชคดีที่กระบอกนี้มันเป็นเก็บเสียงของมันอยู่แล้ว ปั๊บ โอเค ไม่เห็นหรอกมั้ง มันจะเห็นกูปะวะ เป็นว่ายิงไอ้ตัวนี้ก่อน แล้วก็หันไปยิงไอ้สองตัวนั้น ขอมุมดีๆ เฮ้ย กูมี ability นี่หว่า เออ ยิงไป ปาบ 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 จบ เรียบร้อย <laughs> ไป ขโมยรถ เอาคันนี้เลยแล้วกัน ลืมไปว่าไมเคิลมันสโลว์เวลายิงได้ เฮ้ย ตำรวจมา ตำรวจมา ปิดประตู ปิดประตู นั่นแหละ ที่จริงขโมยรถแล้วขับถอยไปเลยก็น่าจะได้นะเนี่ย กูจะไปยิงมันทำไมให้ตำรวจมา ไม่เป็นไร ตำรวจมาก็ดี หนีตำรวจสนุกดี อ่า ตามมาเลย ตำรวจแม่งด่าไอ้หัวคุ้ยนะฮะ ดิเคท ภาษาอังกฤษเยอะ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  เราต้องขับให้ถูกเลน ไป มีตำรวจด้านหน้า ชิบหายละ ขึ้นสะพานแล้วกูจะหนียังไงเนี่ย เฮ้ย มันเลี้ยวกลับมาแล้ว คงจะต้องขับผ่านมันไป เพราะอยู่คนเลนอยู่แล้ว มันทำอะไรเราไม่ได้ อย่าเลี้ยวมา อย่าเลี้ยวมา นั่นแหละ เลี้ยวมาจริงด้วย ชิบหาย ไม่เป็นไร ตามมา ตำรวจแค่นี้กูหนีได้สบายอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย ขอบคุณที่ดันตูด ครับ กดใน <laughs> กดในตัดไม่ได้ ผมเอามอดออกไปแล้ว เชียร์ออกเพราะว่าอยากไปเล่นออนไลน์นะ ลงมอดแล้วมาเล่นออนไลน์ไม่ได้ อุ้ย ขอบคุณที่ดันตูด แหม ตำรวจที่ใจดีจริงๆ โอเค เราเตรียมเบี่ยงออกขวา ออกขวา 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 นี่ จำได้ว่าแม่งมีรู อือหือ ดิฟ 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 ไป เปลี่ยนเลน นั่นแหละ มี เอ้ย มีตำรวจตามมาหนึ่งคัน เอ่อ ไปเรื่อยๆ ข้างหน้ามีแยก เอ๊ะ ไม่ต้องเลี้ยวแยกมันก็ถึงแล้วเนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่ถึงดิ หลุด โอเค เรียบร้อย จากที่ผม เอ่อ คาดเดานะ เราน่าจะเอารถคันนี้ไปส่งที่บ้านเลสเตอร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะไปรอที่เลสเตอร์ ไม่ใช่บ้านเลสเตอร์ โรงงานของไอเลสเตอร์ โรงงานเย็บผ้ามันนะนะ ไป กูไปถูกทางมั้ยวันเนี้ย จำไม่ได้ ถูกละตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวถึง นะตำรวจก็ตามมาไม่ทันละกระจอกมาก เดี๋ยวเล่นภารกิจนี้เสร็จเดี๋ยวเล่น setup เสร็จเดี๋ยวมาแต่งปืนกันก่อนจบคลิปยังไงจริงด้วยบาเลสเตอร์ เดี๋ยวขวาเอ้ยขวาที่ไหนซ้ายกูนี่สับสนซ้ายขวาเนี่ย ไป ไอ้ไคเวลี่นี่สับสนตาบอดสีผมนี่สับสนซ้ายขวา สวัสดีสปอร์ต นึกว่ายังไม่ปิดเพลง มันเป็นเพลงของ mission นี่หว่าเพลงนี้ ดิบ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  นั่นแหละ ถึงแล้วโว้ย ปั๊บ เรียบร้อย save ไป โอเค เรียบร้อยเว้ย continue ดีนะมีปืนเก็บเสียง มันก็ไม่เก็บเสียงเท่าไหร่นะเนี่ยมันยิงเสียงดังอยู่เลย แต่ก็ดีแล้ว รถกูไปไหนวะเนี่ย วายเลสเตอร์
Hey, Lester,
เลส เตอร์
we got a pest control van.
Good. Now we just need the knockout gas.
ได้ละ โอเคไปเอาแก๊สยาสลบมา
I'm on it.
ก่อนจะไปเอาแก๊สยาสลบกูขอแต่งปืนก่อน วิ่งเอา เพิ่ม stamina เปิดประตูเว้ย
New nation. If you got a family, then you got people to protect.
อืม ผมจะแต่งปืนทุกกระบอกขั้นตอนนี้อาจจะยาวหน่อย ผมขอตัดเลยแล้วกัน thank you ซื้อเกราะใส่ด้วยอันหนึ่ง
Look at you two together. What a lovely fucking couple.
โอเค เราพร้อมที่จะลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่พร้อมลุย อืม ลงมาซะ นั่นรถกู เป็นของกูแล้วนะบัดนาว สีเขียวซะด้วย แหม ไปครับ เราจะไปเอา เอ่อ อะไรนะ แก๊สยาสลบ ไป ด้านขวาทำไมมีสัญลักษณ์รถเราอยู่ แต่ต้องไปดู อ๋อ สถานีตำรวจนี่หว่า เคมรถ เคมรถ เดี๋ยวแวะเคมรถก่อนแป๊บนึง จอด โอเค ลง เฮ้ย เก็บปืนก่อน ตำรวจจับ มา เอาเทอริสโมคันไหนเนี่ย คันนี้แล้วกัน เคมมา ทำไมกูมีเทอริสโมสองคันเหรอ ก็ดี ขับเทอริสโมไปเพื่อความรวดเร็วนะฮะ มันแรง รถมันแรง น่าจะแรงที่สุดเท่าที่ผมมีตอนนี้ <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้แก๊สยาสลบมันเคลื่อนที่ด้วยว่ะ แสดงว่าเป็นรถยนต์สินะ กูชอบเลยปล้นรถอย่างเงี้ย ไหนดูซิ ขวา โอ้โห รถหุ้มเกราะเว้ย Open the door this อ๋อ โอเค รถ Human Lab นี่ว่ะ ยิงคนขับก่อน
Stop the vehicle!
เรียบร้อย ลง หยิบปืนมา ลูกซอง ยิง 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 ไม่เปิด เอ เค เปิด เปิด โอเค ได้แก๊สแล้วเว้ย ไป หนีตำรวจ สตาร์ทรถ เร็วๆ ให้ไว ให้ว่อง ให้ว่อง ไป ที่แรกกะจะหยิบ อาร์ พี จี มายิงแล้วเมื่อกี้นี้ แต่กลัวมันจะรุนแรงไป <laughs> เพ่นละกู ตำรวจแน่จริงตามมาเด้ อันนี้ก็น่าจะให้ไปไว้ที่เลสเตอร์นะฮะ กูไปรอเลยแล้วกัน กูจำทางได้ ทางนี้โว้ย เฮ้ย อย่าเลี้ยว ไอ้สัส โอ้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 โอเค ไหนๆก็ถึงร้านไอ้นี่พอดี เดี๋ยวแวะซ่อมรถด้วย นะ ฮึบ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตีลังกาตายห่า อันบนเว้ย โอเค เดี๋ยวเราขอแวะซ่อมรถก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำภารกิจให้เสร็จก่อน แล้วค่อยกลับมาซ่อม เออเราต้องให้เอาไปให้ถึงข้างในเลยเหรอ จัดไป งอถือว่าเป็นกระเป๋าไมเคิล ใส่รองเท้าแตะไปปล้นเนี่ยนะ สุดยอด เลสเตอร์ อยู่ไหนวะ ขอไปที่ออฟฟิศ อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ออฟฟิศ อีกห้องนึง อีกห้องนึง นี่ drop วางอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก็ระเบิดตายห่าหรอก หาเลสเตอร์นะฮะ
Hey, Les,
เฮ้ยเล ส
I got the good night gas.
กูได้ แก๊สฝันดีแล้ว
That's everything we need. I'll put out word that the score's ready to go.
นั่นแหละที่เราอยาก ต้องการทั้งหมด เราพร้อมที่จะลุยแล้ว จัดไป แต่กูยังไม่พร้อมอ่ะ ปล้นเลยเหรอ อยากแต่งรถก่อน เอาปล้นเลยเว้ยได้
Now, we all know why we're here.
เอาละ รู้ไหมทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
Got a score to take. Plan
แผนแผนมันง่ายมาก
is simple, elegant. Listen to Lester.
เออ ฟังเลส เตอร์
Pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck.
เลสเตอร์เขาจะบอกแผนมึง
Things go bad, you know the drill.
ทั้งหมด
This wasn't organized.
เออ
We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not gonna be an issue because everything's gonna go just fine.
บ้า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 
The, um, the uh, alarm system is easy.
อืม
Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself.
ระบบ
No problem.
ระบบ alarm มันกากมาก
But, uh,
เดี๋ยว กูจะแฮ็ก
you should be able to give us a pretty decent window.
ให้
How decent depends on the job you do. Now, uh, once it's down, you signal Michael.
อืม เมื่อ alarm มัน มัน ไม่ทำงานแล้วมึงกับไมเคิ
Things look good. You should be able to drop a present right through the air vent on the roof.
ลก็เข้าไป เออ
Everybody goes to sleep, no problem. Take your time.
หย่อนระเบิดลงไป ทุกคนก็จะหลับ
If we run into trouble, we move quickly and with force.
ถ้าเรา ถ้าเรางานเข้า เราก็เพ่นให้เร็ว
Questions? No? Let's go.
ไม่มีคำถามงั้นไปกัน ไป ป๋าไมเคิลพาทำให้
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes.
แฟรงแฟรงคลินมากับกู
Gus, Eddie, You're in the van, all right?
เออ เอ็ดดี้กับอีกคนนึงให้มันอยู่ในรถแวนไว้ เราต้องไปคันนี้ใช่ไหม จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
See you on Little Portola, people. Initials only from here on out.
เออเออ ไม่ไม่เคยขับก็ได้ จะให้แฟรงคลินขับนะฮะ ไปที่ jewelry store เอาว่ารอบนี้ได้ทำมาให้แล้ว อยากทำมาหลาย part ไม่ได้ทำสักที เออ ชนเสาไฟไปดอก <laughs> เสาไฟหัก ก่อน จะทำไฮนี่หาตังค์
All right, you got it down?
I got it.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
เออ ถ้ามึงใช้แก๊สมากเกิน
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
ไปนายจะฆ่าพวกมัน
Just be careful.
เออ ระวังไว้
Yeah, okay.
Listen, I stuck my neck out for you here.
ฟังนะเว้ย
Man, you don't need to tell me that shit again.
I got faith in you, F, but you're unproven.
Unproven? For real.
อะไรวะ
So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
ขอตั้งใจขับรถ ก่อน
Yeah, but these guys don't know you.
อ่าน อ่าน ไม่ทันฟังไม่ออก
They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Good. I got enough shit to worry about.
อื ม
What you got to worry about?
I don't know. I ain't done any real work in years, you know, so I'm giving half the take to guys who are supposed to be the best in the business.
อื
All right,
ม
then it's all taken care of. You on top of shit.
Yeah, do I need to give twelve percent to a gunman? fourteen percent to a driver? fifteen to a hacker? And that's on top of all the other outlays. I feel like a chump buying myself a score.
ถึงแล้วเว้ย
Shit. I guess we'll find out if they worth it, right?
What, you don't see me driving? Moron! All right, this is it up there.
เอา กูจอดอีกอย่างหนึ่งมึงจอดอีกอย่างหนึ่ง
Way through the site, up to the roof. All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
มา โอเค
For sure, man. I got it.
ไปถึงตำแหน่งปล่อยแก๊สแล้วก็บอกกันด้วย รับทราบ พี่ไมเคิลเขาบอกมา
Hello? Exterminators here!
ฮัลโหล
Hey, there ain't no one around.
กำจัดปลวกมาแล้วเว้ย
That suits us.
ไม่มีใครอยู่แถวนี้
Come on,
แจ่มเลย
get up to the roof.
ขึ้นไปข้างบน มาแล้วเว้ย แฟรงกี้
Hey, shoot!
ไม่ใช่ อันนั้นมัน วันพีซ วิ่ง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  ไป กระโดดข้าม เอาไม่ข้าม กระโดดขึ้นนี่เลยแล้วกัน ทางลัดเว้ย ทางลัดหรือทางช้าก็ไม่รู้ ปั๊บ
Almost there.
จะถึงแล้วครับผม
Waiting on your signal.
โอเคเรา
Just gotta keep rocking through
อยู่ในตำแหน่งแล้ว รอมึงคนเดียว
Hey, I saw you had some grenades on you. Don't throw them instead of the gas bombs.
อย่า อย่า อย่า
I think I can tell the difference.
ถึงแล้วเว้ย
I got an angle.
โอเค เลือกระเบิด ควัน บี ซี แก๊ส นะครับผม อยากปาเนี่ย กระเนตได้ไหม <laughs> ไม่ได้ต้อง บี ซี แก๊ส ปาไป
What's taking you?
Hold on.
ไม่เข้าเหรอ เล็งดีๆดีวะ ให้แรป เออ
Hey.
เออ ได้ละ เอาไปอีกดอก เอา ปืนลั่น ไอ้เชี่ย ก็นึกว่ามีอีกลูกหนึ่งกูก็ไปกดซะโอ้โหปืนลั่น โอเคเหมือนเดิม บี ซี Gas ถึงแล้วเว้ย เล็งดีๆ
I got an angle.
ไปกูได้องศาแล้วลูกเดียวรู้เรื่อง หลับไหม แถมอีกลูก เออ
That was it.
เอาไปอีกลูกอย่าเยอะเกินเพราะว่าเดี๋ยวคนมีคนตาย
You love her.
มาแล้วเว้ยตัดมาในร้าน
I love her a lot. I just, I wasn't thinking it was.
ผมรักเธอ มาก
Think about it like this. I mean, I always say that.
เออก็จะ เออ
I told him to fix that goddamn A C.
กูบอกให้ซ่อมแอร์ไงเฮือหลับ นั่นคือตดของไอ้ไคเวลี่นะฮะ <laughs> ใครได้ดูไลฟ์คงจะเข้าใจ
Let's do this!
โอเค จัดการจัดการเก็บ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 กวาดเพชรให้มาให้หมด กวาดมากวาดมากวาดมา นี่ใครเนี่ยแฟรงคลินเหรอไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ย ทุบไม่ได้เตะไม่ใช่เตะติด โอเคมีเวลาไม่มากก่อนที่อาร์มจะทำงาน
All right, that's why we pay you what we do.
โอเคเก็บไม้หมดเว้ย
More than enough time to clean these people out.
ทุบมา
Let's do it.
ทำให้ในใน จี ที เอ ออนไลน์มันไม่ง่ายอย่างนี้บ้างวะ วันนี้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 
Out of here.
อีกหน่อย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 
Stones in this joint.
ทุบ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  หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนาทีสุดท้าย
Man, there's a reason.
เร็ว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 
Grabbing what I can, Holmes.
อีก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 
How you doing over there?
เก็บมา เฮ้ยห้าสิบวิห้าสิบวิ
Be paced.
fifty มาสามสิบวินี่ว่ะใช่ปะวะ
Hey, we hit our target. Let's see how high we can go.
อืม เก็บเก็บเก็บเหลือจุดเดียวเหลือจุดเดียว สี่สิบวิไหนวะไหนวะอันนี้อันนี้อันนี้ fourteen นี่มันสิบสี่นี่ว่ะสี่สิบบ้าเลย หมดแล้วเว้ย โอเคครึ่งนาทีสุดท้าย
Move it. Hey, get the fuck out of my face.
ไปข้างหน้า อืม
You forget a thousand things every day, pal. Make sure this is one of them. See you at the river.
เพน
Go.
ไปเจอกันที่แม่น้ำไป แล้วไมเคิลไปไหนวะเนี่ย ไมเคิลกูเดินไปเฉยเลย โอเคตอนนี้เราเล่นเป็นใครวะเนี่ยแฟรงคลิน เราต้องขับรถอย่าให้โดนชนไม่ใช่อย่าให้โดนชนอย่าล้ม ล้มนี่คือตังหล่นแน่อย่างกับไฮห้าโอ้โหดูมันขับกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมหนูว่าไฮห้าขอคุรุมะไม่ได้เหรออยากได้มากคุรุมะ ล้อหน่อยแมนโชว์ความแรง ใจเย็นใจเย็นลงทางนี้ลงทางนี้ ฮึบ เอาล้อหลังลงโอเคแจม เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้ ฮึ บ
Headlights on now.
อึบเรียบร้อย เข้าไปในรูเข้าไปในรูทางนี้มาบ่อยครับ มาเล่นบ่อยรู้รู้รู้จำทางได้ ไป ไอ้ลูกโมงหานี่ก็เจาะไม่เสร็จสักทีเจาะตั้งแต่เจาะตั้งแต่เมษาปีที่แล้วมันยังเจาะไม่เสร็จเลย ไปทางไหนต่อวะให้เพื่อนนำ ค่อยๆขึ้นทางนี้ นั่นแหละ ขวา ไปไปที่ระบบอะไรวะระบายน้ำของเมือง ฮึบเออ ฮึบเออ เออ โอเคไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเอ้ย ไม่อย่าล้มโอเค <laughs> นึกว่ากูจะล้มซะละไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม แต่ตามเพื่อนไม่ทันเฉยๆ <laughs> เมื่อกี้หักเลี้ยวเร็วไปหน่อย เกือบไปละกู มี ability ไม่ค่อยจะได้ใช้ไม่ไม่ชินเท่าไหร่ชินกับออนไลน์ที่มันไม่มีให้ใช้ ข้างหน้าทำไมเป็นเป็นมืดๆตามเพื่อนทันแล้วเว้ยไปแล้วเพื่อนๆ ฮึบ เออ ฮึบ เออ อย่าแท็บเอ้ยไม่ใช่อย่าแท็บ เฮ้ยกูเห็นแสงแล้วออกมา
Hasn't worked. Cops are waiting for you in the L S River.
แสงไหนวะ
We're here, but be ready.
เออ นี่ไงแสงกูเจอแล้ว
Shit, they all over us.
โอเค เอ้ยโอ้โหแม่งดักกูเต็มเลย เอ้าสลับมา ใครวะเนี่ย
Hang in there, boys. I got this covered.
ไมเคิลนี่ว่ะอ๋อกูรู้แล้วไมเคิลไปไหนแม่งไปเอารถนี่เอง
Keep going. I'll get word on the cops.
เหยียบ <laughs> เหยียบตำรวจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามายุ่งกับ รถมอเตอร์ไซค์ของกูโอ๊ยชนทีละพังเลยเหรอ <laughs> จัดไป มึงไอ้ตำรวจชน ไม่ได้แดกกูหรอกครับ กูมาจากไหนก็ไม่รู้ มาซ้าย ดูไม่ค่อยดีเลย เฮ้ยตำรวจมาอีกแล้ว
If I have to. Tell me if I'm needed.
เฮ้ยฉันยิงได้ถ้ามันจำเป็นยา ชิดนี่มันแปลว่าขี้ไม่ได้แปลว่ายา เออชนเละหมดรถตำรวจ ขวา โอเคไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ มันไม่ใช่แม่น้ำ ดิ
No cops in the area. I think we got a chance.
ไม่มี
All right, we're clear of the cops for right now.
ตำรวจอยู่ในพื้นที่แล้ว โอเค
Let's stop at the end of the river and we'll get the bikes into the truck.
ไปที่ <laughs> ที่สิ้นสุดแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นทรัคเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถบรรทุกจอด
Waiting on you, kid.
เฮ้ยรออยู่ไอ้หนู เปิดดิ เออขึ้น เยโด
Lester's around the corner at the lockup.
โอเคเลสเตอร์อยู่ที่ ล็อกอัพ เฮ้ยคู level up ด้วยว่ะ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรวะเนี่ย
Whatever you're doing, just remember, I did it first.
เย็ด
And that's why you're doing it now.
โอเค ตำรวจไม่จับกูเลยเหรอ
Oh, fuck, man. I thought I was gonna be stuck to that bike.
หลบไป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 
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop.
There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we?
เดี๋ยวขวา นี่
You know what? I think we did.
เบรก
Ah, man.
ทางนี้สินะ
Oh yeah, we did it, baby!
นี่ไงเล สเตอร์
We did it!
จอด มีเพลงด้วย มาละ ไมเคิ ล
All right, people.
แล้วทุกคน
We need to split up. They're gonna be looking for a crew.
เราจะแยกย้ายกันตรง นี้
I'll wire your cuts when the rocks have been sold.
เออ
Shit was crazy, dog.
เดี๋ยวจัดการ เรื่องตังค์ให้
So what now?
แล้วไงต่อ
We get out of here. Keep your heads down.
ออกไป
Hey, you did good.
แล้วก็อย่าก่อเรื่อง เฮ้ยมึงเป็นคนดี
What'd I tell you, Lester, huh?
Mm-hmm.
เลสเตอร์บอ กว่าไง
All right, look, everybody take off.
โอเค ทุกคนไปได้แล้ว เฮ้ย แฟรงคิน
Listen, Lester and I got some things we gotta clean up.
ฟังนะเว้ย
I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right?
เชี่ย กู แปลไม่ทัน
All right. Okay. Huh?
หืมหืม
Oh, man.
โอ้เพื่อน
Back in action.
เรากลับมาแล้ว back in action แน่นอน แน่นอน เรากลับมาบูแล้วเว้ย รอโหลดหมุนติ้วติ้ว Heist Pass ไหนดูดิ โอ้โหย คุยแก๊ป อ๋อ ไม่ได้แก๊ป ไม่ได้โกอ่ะ ไม่เป็นไร อ้าว ยูนิคอร์นเฉย
I don't care if you got money now. Don't you get it? That ain't what I was looking for.
อืม
Not then, not now, not ever.
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
Where are you? Uh, Are you in a strip club?
<laughs>
Grow up. Stop looking for the easy way.
Tanisha, I gotta go, all right? Um,
เออ
I- I'ma change, I promise. You won't even recognize.
โดนโดนด่า <laughs> โอ้ย นม
If you like me now, you'll love
ว้าว ไหนดูสิ มีภารกิจอะไรให้เล่นบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกก่อน เรายังไม่สนใจนมตอนนี้ ออกมาละ ไหน มีของไมเคิล ไมเคิล ธัญญา ทอนยา ภารกิจ ไอ้นี่คืออะไรวะ เครื่องหมายคำถาม ต่อก่อนปิดคลิปเราไปทำเครื่องหมายคำถามสักอันหนึ่งดีกว่า เราไปหาทอนย่ากัน แสดงว่าย่านี่ให้เงินเกินเนี่ยเลยต้องทอนย่า เฮ้ย
I knew you couldn't stay away.
ไปลงหาทอนย่า ไปหาฟังกันเองแล้วกัน ไม่เปิดในคลิปเดี๋ยวโดน ลิขสิทธิ์ตายห่า
Tanya, will you ever clean your raggedy bitch ass up?
เฮ้ยใครวะเนี่ยทอน
Fuck you, Lamar. I mean, Franklin or whatever.
อืม
Everybody on the block knows.
เฮ้ย เผลอกดคลิก ไอ้บ้าเอ๋ย ไป ทอนย่าขึ้นรถมา ชนโดนรถชนตายแล้วมึง ดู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  ท่าขึ้นนาง
You never could say no to me, Franklin couldn't. I ain't so cracked out I don't remember that night behind the burger shop.
อืม
Not this again. What, we was like thirteen?
But you was a man after that night.
Damn, every time with this shit. And nothing even happened.
It's all good, baby. I know that wound ain't healed.
โอเค มาถึงแล้ว เมื่อกี้มันคุยอะไรกันผมไม่ได้ฟังนะฮะ
That's our truck. You know the drill.
นั่นแหละ รถ ให้ขับรถทรัค จัดไป อีทอนย่าขึ้นมาเร็ว burn ยางรอ burn burn ดูดูท่าเดินเดินนาง ใส่เสื้อสีเขียวด้วย โอ้โห ปิดประตูให้เรียบร้อย นั่นแหละ นะครับ
Dispatch, what you got?
ได้อะไรมาบ้าง มี เอส ยู วี พังอยู่ตรงตรงนั้น
You know I don't copy.
รับทราบ
I'm an original. <laughs> Yeah, we got...
โอ้ยเฮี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 ย subscribe ทำพิษ
Yeah, we got you.
เอ้ย
J B still sick.
subscribe หาอะไร ซับไตเติล
Man, you sure you need me? 'Cause you look like you know what you doing.
One, I can't drive. And two, this ain't no work for a lady.
Oh, you really fighting the feminist cause there, ain't you, Tanya?
Like your aunt, you mean? I saw her fake jogging the other day, chanting some whacked out nonsense. That bitch is crazy.
<laughs> ด่าป้า ทอนย่ามัน ด่าป้าเรานะฮะ
Yeah, that we can't agree on.
And I got qualifications, honey.
Like hell you do.
I got a certificate in cosmology. You never seen my nails.
เออ
What, you going into space now?
You always did think you were so clever.
ถึงแล้วเว้ย
Remember Davis High?
หยุด คุยกันได้แล้วกูชักจะรำคาญ
You didn't learn shit at that school.
<laughs> And you got your math from the corner in Davis.
คันดำนั่นเหรอ คันนี้เหรอ แล้วกูจะเกี่ยวตูดมันยังไง เกี่ยวเลยแล้วกัน เกี่ยวมัน เกี่ยวตูดมัน อ๋อ ต้องเอาลงก่อน
We're on, boo.
โอเค
Let's move it out.
ยกขึ้นก่อน แล้วก็เอากลับไป เพื่อ อ๋อ อิมพาวรถ เรามายึดรถ อ๋อ ได้ กู โอ้โห เป็น เป็นครั้งแรกที่ได้ยึดรถ ปกตินี่กูรถกูจะโดนยึด มา ได้เวลาอิมพาว ได้เวลาเอาคืน อ๋อ มันทำอย่างนี้นี่เองเวลาที่มัน
This ain't a job for making new friends, is it?
ยึดรถกู
I thought you'd been into some repo work.
Yeah, that's true.
มีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ ย
Same shit, but nicer cars.
It's an honest dollar.
มีสิบแปดล้าน เว้ย
And there ain't many of those around.
รวย รวย
An honest dollar that I ain't seen yet. Man, J B need to get his head straight.
เจ บี อะไรวะ
J B's going through a hard time.
เจมส์บอนด์ My name's Bond
A hard,
มือบอนด์
That's whack.
a hard time sitting on his ass smoking crack.
ผมไม่ได้ฟังที่มัน
I gotta keep his hours up.
พูดกันเลยนะฮะ รู้สึกว่าขี้เกียจจะฟัง
Word is they gonna sell the business. A new owner ain't good news for the drivers with no papers.
มันเป็นแค่เนื้อ เรื่อง
J B sold his social for a piece two years back.
เอ่อ อะไร วะ quest เสริม
I see the problem,
ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
Franklin,
but I just don't see that as mine.
you too good to cover a brother now?
I'm here, ain't I? I've been covering that brother for twenty years.
ช้า รถช้า อืม จะถึงแล้วเว้ย ไอ้แรปอีกนิดนึง ข้างหน้าไฟแดง หลบไป รถกูคือไฟเขียว หลบไปเว้ย
Drop it in the marked area.
โอเค
Same as before, honey.
ปล่อยลงไปที่ Mark Area โอเค กดเทสค้างไว้ drop
I'll make it up to you, Franklin. You know I will. See you round.
โอเค บอกเลยว่าผมจะไม่ทำมาทำภารกิจของอีทอนย่าอีก <laughs> ผ่านแล้วเว้ย แต่ก็แล้วไงอ่ะ เสือกได้ เสือกได้โกเฉย ไป ชนแม่ง ไม่ได้ ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันตายแล้วเฟล โอเค อืม ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวผมไปเดินเล่นสตริปคลับหน่อยดีกว่า ลบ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  ปั๊บ เออ ผู้หญิงชอบนาย โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ